จดหมายข่าวประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น การซ่อมไฟฟ้าภายในครัวเรือนให้แก่พลทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปสานต่อในการใช้ในชีวิตประจำวัน และการต่อยอดการพัฒนาอาชีพในอนาคตหลังปลดประจำการ ห้าธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ห้าธันวาคม และในช่วงเย็นร่วมกิจกรรมดนตรีในสวน บรรเลงเพลงของพ่อ หน่วยปฏิบัติการ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมส่วนหน้า จังหวัดสกลนคร เจ็ดธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลและพิธีถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชระราชธิดา เก้าธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมปลูกฝังนักศึกษา เยาวชน มีจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ ร่วมกิจกรรมปลูกต้นยางนาประดู่ มะขามป้อม อินทนิลน้ำ หมากเม่าหลวง จำนวน หนึ่งพัน ต้น ภายใต้งาน จิตอาสาพัฒนาวัดป่าสุทธาวาสเฉลิมพระเกียรติบ้านลาดสมบูรณ์ใหม่ จังหวัดสกลนคร ในวันเดียวกันนี้ มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมต้อนรับประธานสภาหัตถกรรมโลกเอเชียแปซิฟิก ในโอกาสดูงานการย้อมผ้าครามแบบธรรมชาติ การทอลายเอกลักษณ์ต่างๆของจังหวัดสกลนคร และร่วมประชุมหารือเตรียมการจัดเทศกาลครามโลกที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดสกลนครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในวันที่ สิบ ธันวาคม ได้เข้าดูงานณถนนผ้าครามจังหวัดสกลนคร และดอนกอยโมเดลตำบลสว่างอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร และยังได้ร่วมประชุมหารือเตรียมการจัดเทศกาลครามโลกที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดสกลนครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วย เก้าธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น การซ่อมเครื่องยนต์เล็กให้แก่พลทหารใหม่ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปสานต่อ ในการใช้ในชีวิตประจำวัน และการต่อยอดการพัฒนาอาชีพในอนาคตหลังปลดประจำการ สิบเอ็ด ธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมต้อนรับรองปลัดกระทรวงคมนาคม ในโอกาสลงพื้นที่สำรวจจุดเสี่ยงหน้ามหาวิทยาลัยร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงาน และวางแผนป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางถนน สิบสอง ธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดโครงการบริการวิชาการ หลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรการกลั่นน้ำมันหอมระเหย และการต่อยอดสู่สินค้าเพื่อการจำหน่ายเชิงพาณิชย์รุ่นที่ สิบหก สำหรับผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรและบุคคลทั่วไป สิบสอง ธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร จับมือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการบริการจัดการทางการเงินผ่านระบบกรุงไทยดิจิตัลแพลตฟอร์ม ในโครงการ RMUTI เอส เค ซี Smart University สิบสาม ธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมกับโรงพยาบาลพังโคนขานรับนโยบายมะเร็ง ครบวงจรของสธกิจกรรม Kick Off การรณรงค์สร้างภูมิ เอช พี วี นักเรียนไทยสุขภาพดีปลอดมะเร็ง ฉีดวัคซีน เอช พี วี วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้กับนักศึกษา ศูนย์ประสานงานอพสทมทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดโครงการฝึกอบรมปฏิบัติการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนหลักสูตรสามสาระการเรียนรู้ รุ่นที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจ แนวทางการดำเนินงานตามนโยบายทิศทางเป้าหมายของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมภูส้มโฮง คณะทรัพยากรธรรมชาติ สิบสี่ ธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมต้อนรับคณะอธิบดีกรมอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬาประเทศกัมพูชา เข้าศึกษาดูงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความเข้าใจในระบบการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย โดยประกอบไปด้วยการนำหลักการศึกษาที่มุ่งผลลัพธ์มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษามทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดพิธีทำบุญและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาลหลวงปู่แฟบสุภัทโท เพื่อสมทบสนับสนุนสาธารณูปโภคการจัดหาครุภัณฑ์วัสดุและอุปกรณ์ จัดในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม ณ โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยสกลนคร หลวงปู่แฟบสุภัทโท มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อการจดทรัพย์สินทางปัญญาภายใต้โครงการต่อยอดนวัตกรรมและการส่งเสริมศักยภาพงานวิจัยของมทรอีสาน สู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ กิจกรรมที่สองจัดสรรทุนเพื่ออบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคม เพื่อพัฒนาผลงานวิจัยให้สามารถจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา และนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้ เพื่อส่งเสริมการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นมทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ส่งเสริมนักศึกษาสู่การเป็นบัณฑิต hands-on จัดตลาดนัดนักศึกษา ณ ลานรื่นรมย์ เปิดเวทีให้นักศึกษาโชว์ความสามารถ และฝึกทักษะการค้าขาย เสริมประสบการณ์ชีวิตระหว่างเรียน โดยได้มีกิจกรรมและร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆของนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีโฟกซองการแสดง cover dance โดยลานรื่นรมย์ได้มีการจัดขึ้นในทุกเย็นของวันอังคารและวันพฤหัสบดี ณ ลานรื่นรมย์ลานด้านหน้าอาคารเรียนรวม อาคาร สิบสอง มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ยี่สิบ ธันวาคม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมกับกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษศรีวรา จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรชีวภาพเพื่อการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับพลทหารใหม่ ยี่สิบหก ธันวาคม ผู้นำนักศึกษามทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดกิจกรรมแจกของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างขวัญและกำลังใจให้กับเหล่านักศึกษา เสริมสร้างความรักความสามัคคี สร้างบรรยากาศครึกครื้นในตลาดนัดนักศึกษา